สวัสดีครับวันนี้เราจะมาถ่าย vlog กันนะครับวันนี้ครับผมกำลังเดินทางมาที่เซ็นทรัลศรีราชานะครับไปงานเปิดตัวคาเฟ่ของรุ่นพี่นะครับรุ่นพี่คนนี้ชื่อพี่โจนะครับพี่โจเนี่ยทำฟาร์มงูบอลเหมือนกันนะครับฟาร์มชื่อเบลเล่นะครับเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์แปะหน้าเพจให้ดูนะครับตรงนี้นะครับ เข้าไปชมกันได้นะครับเบลเล่เนี่ยเป็นฟาร์มที่มีสาย YB สาย freeway highway ค่อนข้างเยอะนะครับในอนาคตเนี่ยมีลูกงูหรือผลผลิตมาให้ชมกันแน่นอนนะครับ มาพูดกันต่อว่าวันนี้นะครับเบลเล่เนี่ยเขาจะไปเปิดคาเฟ่ที่เซ็นทรัลศรีราชาใช่ไหมแต่ว่ากำหนดเปิดร้านน่ะมันจะอยู่ประมาณกุมภานะครับวันนี้เป็นวันเปิดบูธนะครับเหมือนเป็นวันชิมลางก่อนนะฮะก็จะมีกำหนดเปิดบูธอยู่ประมาณ วันที่ 27 ถึง 31 นะครับใครที่อยู่แถวนั้นนะครับสามารถไปเดินเล่นกันได้เนาะเซ็นทรัลศรีราชาเนี่ยเป็นเซ็นทรัลเปิดใหม่นะครับสามารถพาสัตว์เลี้ยงไปเดินได้ด้วยนะครับ ยังไงก็ไปดูกันได้นะครับแต่เดี๋ยวผมก่อนไปถึงเนี่ยผมจะขอแวะไปซื้อของก่อนจะเอาไปฝากพี่เขานะครับยังไงเดี๋ยวถ้าถึงแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูว่าบรรยากาศในงานเป็นยังไงครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ นี่นะครับได้มาแล้วนะครับเจมส์ครัวซองนะครับ
อันเนี้ยของเรา
อันเนี้ยคือของเรากินเองอันเนี้ยของคนหนึ่งครับซื้อไปแสดงความยินดีนะครับ
ของเรา
ในอนาคตเบลเล่จะเป็น ในอนาคตนะครับผมรับรองว่าเบลเล่จะเป็นฟาร์มงูบอลอันดับต้นๆของประเทศแน่นอน
โมวะ
โมว่า ได้ครับงั้นเดี๋ยวขับรถก่อนยังไงเดี๋ยว ถึงเซ็นทรัลศรีราชาแล้วว่ากันอีกทีหนึ่ง โอเคบ๊ายบาย ครับผมตอนนี้เรามาถึงกันแล้วนะครับอยู่ข้างหน้าห้างศรีราชานะครับแต่ว่าให้ดูรถนะครับว่าติดมากนี่นะครับมองฝั่งตรงข้ามนะครับฝั่งนู้นนี่คือติดยาวจนถึงตรงนู้นเลยนะครับผมติดอยู่ตรงนี้ประมาณ20 นาทีได้แล้วครับแล้วก็คือไม่คาดหวังว่าจะมีที่จอดเลยนะฮะก็ ยาวๆกันไปนะครับตอนนี้ บ่ายโมง26นะครับเดี๋ยวได้ที่จอดเมื่อไหร่ผมจะอัดให้ดูอีกทีนึงว่าใช้เวลากี่นาทีนะครับว่าเราจะมีดวงไหมนะฮะ เดี๋ยวให้มองไปนะครับทางนู้นนะครับ คือแบบว่าติดมากนะฮะ
ฝั่งยูเทิร์นนี่คือเขาจะยูเทิร์นมาเข้าห้างเหมือนกันนะ
คือแบบ ยาวมาก
ใช่ใช่
แบบโอ้ยยาวๆเลยมาเดี๋ยวเราก็พึ่งดวงกันแล้วครับตอนนี้ ครับผมตอนนี้ได้ที่จอดแล้วนะครับเวลา บ่ายโมง35นะครับบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดวงดีมากนะครับวนขึ้นมา2ชั้นนะครับแล้วก็เลี้ยวเข้ามาแล้วเจอที่จอดเลยออกพร้อมกัน3คันเลยทีเดียวนะครับแล้วตรงนี้จอดง่ายมากๆด้วยตอบคือให้ดูนะครับคนไม่ได้น้อยนะดูข้างหน้านะ
ยังมีรถ
คือวนกันอีกเยอะวนกันเป็นชั่วโมงแต่นี่คือบอกเลยว่าดวงมากๆครับแสดงว่า
รอวนเยอะ วันนี้พกดงมา
วันนี้เรามากับดวงจริงๆครับเดี๋ยวถึงนะฮะในข้างในห้างแล้วเดี๋ยวเราพาดูบรรยากาศในงานทีเดียวว่าทำไมคนถึงมาเยอะขนาดนี้นะครับ
ใช่ใช่
เราก็มาถึงกันในห้างแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับว่าเบลเล่ตรงไหนนะครับ
นี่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  ตรงมาตรงมา
อ๋อ นี่ครับเรามาถึงแล้วนะครับเป็นเล่นะนี่แทนน้องใหม่
สวัสดีค่ะ
เอาเราอยู่ข้างใน ไหนพาไปดูเจ้าของ ตอนนี้หน่อยเร็วเจ้าของคนสวย ไหนเนี่ย นู่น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 
เจ้าของคนสวย
ไกล
ซูมก่อนซูมก่อน
เปียโน
อะไร
ทำไมอ่ะนี่คือของใคร
ของใครไม่รู้
อ้าว
เขาเหมือนกับว่าตอนแรกอ่ะ เขามาคุยกันข้างในไหม
ได้ โอเคเดี๋ยวแค่นี้เหรอ
อะไร
เหนื่อยมาก
เหนื่อยไหมคะ
โอ้ดูหน้า โอ้ดูขนาดตัวด้วย
<laughs>
ฉันจะเป็นบ้า
อันนี้คือหมาเขาฝากไว้นะ
ซึ่งหมาใครก็ไม่รู้ด้วยนะ
<laughs>
โอ้โอ้โอ้จะร้องจะร้องจะร้อง โอ้ยลงลง
เจ้าของบอกว่าอะไร เจ้าของบอกว่า
เจ้าของบอกว่า เกรงใจจังเลยไปแป๊บเดียวก็ โอ้เวลาแม่งผ่านไปยาวนานแล้วเกินในแป๊บเดียว แต่โอเคทำใจได้เพราะน้องน่ารักไง
<laughs> อ๋อ
ได้อยู่ได้อยู่
โอเค
ครับผมเรามาถึงเบลเล่นะครับเดี๋ยวมาพบกับเจ้าของเบลเล่กันนะครับเปียโนนะครับ
สวัสดีค่ะ เป็นโนจากเป็นเล่บอลไพทอนค่ะ
เดี๋ยวให้อธิบายว่าตรงนี้มีอะไรบ้างนะครับแล้วก็คาเฟ่เปิดแบบไหนเปิดวันที่อะไรเดือนอะไร
ก็วันนี้นะคะเรามาออกบูธกันนะคะที่อะไรวะ
เซ็นทรัลศรีราชา
ที่วันนี้เรามาออกบูธกันนะคะ ที่เซ็นทรัลศรีราชานะคะ วันนี้เปิดตัววันแรกแล้วเราจะมาออกงานทั้งหมด 4 วันนะคะ ก็คือวันที่ 27 28 แล้วก็ 30 31 ค่ะ ครบ 4 วันปะ
ครบครบครบ
โอเค คาเฟ่ของเราเนี่ยจะ grand opening จริงๆเนี่ยเดือนกุมภานะคะ อย่าลืมมาดูกันนะคะ จะเป็นคาเฟ่สัตว์ exotic ค่ะ ก็จะมีเครื่องดื่มขนมน่ารักน่ารักแล้วก็มีสัตว์ที่เราเลี้ยงเป็นสัตว์ exotic ภายในร้านเนี่ยเอามาตั้งให้ทุกคนเนี่ยได้ใกล้ชิดกับ สัตว์เลี้ยงพวกนี้เลย คือที่ร้านเราเนี่ยจะมีสโลแกนว่า The Exotic Pet Can Touch นะคะ ก็คือทุกคนสามารถจับสัตว์แปลกในร้านของเราได้แทบทุกตัวเลยค่ะ
แล้วอย่างงูบอลนี่มีจำหน่ายไหมครับที่ร้านณวันเปิดร้านอ่ะ
มีค่ะ อย่างถ้าเกิดเป็นงูบอลเนี่ยเราจะมีตู้เชื่องๆให้สามารถยกไปวางไว้ที่โต๊ะได้คือเราจะมีกล่องนิรภัยให้เลย แต่ว่าถ้าเกิดใครที่อยากจะซื้อกลับไปเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักอะไรอย่างนี้ เราก็มีจำหน่ายด้วยเหมือนกันค่ะ
นี่ให้ดูคร่าวๆนะมีตามนี้เลยนี่เนาะ อัลมอนด์ albino banana pied นะครับ bell นะสวยๆทั้งนั้นเลย ครับผมตอนนี้เรากำลังกลับบ้านนะครับพอดีไม่ได้ถ่ายตอนออกจากห้างเพราะคนเยอะมากครับแล้วก็ถือของมาเยอะด้วยนะครับก็ก่อนจบคลิปวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปแง้มดูนะครับว่าพ่อแม่พันธุ์ที่ผมใส่กันไปเนี่ยเกี่ยวกันหรือยังยังไงเดี๋ยวไปดูที่บ้านกันทีเดียวเลยนะครับว่ามีตัวอะไรบ้าง ครับผมตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่า พ่อแม่พันธุ์ที่เราใส่กันเนี่ยมีคู่ไหนบ้างนะครับก็จะมีคู่นี้เป็นคู่แรกนะครับเดี๋ยวมาดูว่ายังเกี่ยวกันอยู่หรือเปล่านะ นี่นะครับเกี่ยวกันอยู่นะครับเห็นไหมครับเห็นตรงนี้ไหม นี่นะครับเห็นไหมครับ เห็นหางที่เกี่ยวกันไหมครับนี่นะเห็นไหมอันนี้คือเขาผสมกันอยู่นะครับตัวนี้จะเป็นแม่พันธุ์เป็น cinnamon นะครับส่วนตัวพ่อเป็น banana Porcelain ขาวนะครับ มา เดี๋ยวรบกวนเขาเยอะนะครับ มาดูคู่ต่อไป นี่นะครับ นี่คู่ต่อมานะครับเป็น พินโมนะครับใส่กับเจไอโมนะครับเพราะพินโมตัวเมียเข้าคาบนะเนี่ยแต่ยังยอมให้ผสมได้เลย นี่นะครับ แล้วก็เป็นอะไรคู่อีก อันนี้ เป็น butter pastel นะครับพอเทไอ้ butter pastel het ultra male กับ lesser นะครับซึ่ง lesser ตัวนี้สวยมากเลยลายนะครับแต่ว่าอันนี้เขาเลิกเกี่ยวกันแล้วเขาเกี่ยวกันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะคู่นี้ ก็แสดงว่าพักแล้วไม่เป็นไรปล่อยไป
จะเอาออกเลยไหมคะ
เอาออกเลยก็ได้ก็สมมุติว่าเราในการที่เราเอาตัวผู้กับตัวเมียใส่ผสมกันใช่ไหมครับ อย่างผมเนี่ยคือใส่อาทิตย์ละ3วันใส่3วันแล้วก็เอาออกแต่ถ้าเกิดว่าในกรณีอย่างเงี้ยครับเช่นเขาเกี่ยวเราเห็นแล้วว่าเขาเกี่ยวมาแต่เมื่อวานเนี้ยครับแล้ว มันยังไม่ครบ3วันมันจะครบ3วัน3วันพรุ่งนี้นะครับวันนี้วันที่2แต่ว่ามันเกี่ยวกันไปแล้วก็พอหลุดแล้วก็ไม่เป็นไรก็เอาตัวผู้แยกไปพักได้เลย นะครับแล้วก็ บอกตัวเมียนิดนึงนะก็ไป เก่งมาก ไปพักนะครับ ทำอย่างนี้ซ้ำไปเรื่อยๆนะครับวนไปเรื่อยๆเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูตารางที่ผมทำไว้นะ ก็ตัวผู้ไปเก็บ เก่งมากลู โอเค มาแล้วก็ นี่นะครับอันนี้อีกคู่หนึ่งนะ อันนี้เป็น Calico Pied กับ BB Ghost นะครับยังเกี่ยวกันอยู่นะ อันนี้ก็เป็นคู่ที่ปีที่แล้วก็ทำนะครับแต่ว่าตั้งเป้าว่าอยากได้คาริบีหรือคาริเดอร์แต่ยังไม่ได้นะครับปีนี้ขอลุ้นอีกรอบละกัน แล้วก็คู่สุดท้ายนะครับ ไม่น่าเกี่ยวแล้วล่ะเพราะว่า ตัวเมียเข้าคาบเต็มระบบแล้ว อันนี้เป็น JI กับโมนะครับเนี่ยโอเคตอนแรกเกี่ยวกันแล้วเหมือนกันเมื่อวานเกี่ยวกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตัวเมียเริ่มเข้าคาบเต็มที่แล้วด้วยก็คงไม่ยอมแล้วล่ะ โอเคแล้วก็ตัวผู้เก็บได้นะครับ โอเคเก่งมากลูกเจได ลูกรักเลยนะเนี่ยตัวนี้ ผมก็จะให้ตัวผู้พักนะครับก็คือเนี่ยก็อาทิตย์นี้ก็พักแล้วแล้วก็ให้กินหนูปกตินะแล้วก็อาทิตย์หน้าก็รอย่อยพอกินหนูสักประมาณวันสองวันก็รอย่อยแล้วก็ผสมใหม่นะครับแล้วก็เนี่ยผมก็จะทำตารางไว้นะสำหรับใครที่จะผสมงูบอลนะครับผมแนะนำนะว่าควรทำตารางหรือว่าจดวันนะครับที่เราใส่ตัวผู้ผสมกับตัวเมียนะครับแล้วก็จดด้วยว่า morph อะไรผสมกับอะไรนะไม่งั้นเราจะงงนะครับในกรณีที่ เราใส่หลายหลายพ่ออย่างเงี้ยครับเราจะงงนะว่าเฮ้ยใส่พ่อไหนแล้ววะหรือใส่พ่อไหนไปบ้างหรือการจดเนี่ยมันทำให้เรารู้ว่าบางทีงูมันผสมติดในช่วงเวลาไหนของปีนะครับหรือว่าเดือนไหนนั่นเองทำให้เราสามารถกะวันเวลาที่จะไข่ได้นะครับเนี่ยผมทำอย่างนี้ก็คือ เนี่ยที่ทางเราทำนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับ cinnamon banana อย่างเงี้ยครับก็ใส่ชื่องูมานะแล้วก็ผมก็จะเขียนแล้ววันนี้25/10ใส่ผสม25ใส่ผสมอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะเรียงไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยคร่าวๆนะครับประมาณนี้ ก็สองหน้าเหมือนกัน อุ้ยไม่ใช่ เนี่ยครับเหมือนกันนะ ก็จดนะครับต้องจดนะสำคัญนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่จดเนี่ยเราจะสับสนได้ว่าใส่ข้ออะไรไปบ้างนะครับ ก็คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับยังไงก็ ขอบคุณมากครับผม ลืมนะครับเดี๋ยวผมจะมาโชว์อีกหนึ่งตัวนะที่ผมรู้สึกว่าผมชอบมากเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ อันนี้เป็นพายเพศผู้นะครับปี 17 ไซส์ผสมนะครับดูความสวยงามนะครับตัวนี้ความพิเศษคืออะไรเห็นไหมครับว่าเขามีจุดเยอะมากเลยไม่ใช่เห็บนะครับอันนี้เป็นจุด spot นะครับก็คือเป็นจุดที่แบบว่าเป็นคล้ายๆ paradox นั่นเองนะครับ นี่จะ random ขึ้นนะครับในพายนะครับไม่ได้ขึ้นทุกตัวนะ อันนี้ยิ่งเยอะยิ่งหายากนะครับเพราะว่า ปกติจุดบางทีก็ขึ้นจุด2จุดตัวนี้ขึ้นเยอะมากนะครับสวยมากเลยน้ำหนักพร้อมผสมเลยหนักประมาณโล3โล4ได้นะครับนี่สำหรับใครที่อยากได้พายตัวผู้พร้อมผสมนะครับกินเก่งๆนะครับกินแช่นะก็ทักมาสอบถามได้นะครับราคาตัวนี้อยู่ที่ 35,000 บาทนะครับปี 17 หนักโล3พร้อมผสมทันทีเอาไปก็คือผสมได้เลย ได้ในปีนี้เลย เป็นตัวผู้นะครับ สวยงามแล้วก็ไม่ดุด้วย เห็นไหมโอเค ก็ไหน บอกลาด้วยตัวนี้แล้วกันไปจุ๊บกล้อง